ชีว anyway, ิตของสันชีวิตของสันโอพ่อไม่ใช่ว่าบายบายกูเนี่บ่ใาษีิิดจ่ายค่ะแพทย์ค่ะมอให้มึงฮึมึงชิว่าบายบายกูนี่บอ ใหญ่มามนันเพี้ยนแผลใช่ไมมันดูผูคอ,อนะโอ้โหโอ้โหน้องม็นอนโรงพยาบาลน้องก็จะใส่สาย,สายหายใจปะ,ะจะใส,ส,ส่อกซ้งออกซี่ว่าน้องก็ดีเอื้อยก็เป็นอีกลูกอันน้องสาวอันเบาใจพี่น้องอาอาแหละพี่น้องผูทองเด้๋ลูกนัก่นก็จะได้ใส่ออกซี่นั่ก็ได้ สอยหายใจยังเกาะโลกยังเกาะมันโลกบ่ติดเสือมาดูขอนะบายไม่ใช่ลูกนี่แหละคาราเป็นยังม่านแหละเรากูกูพ่อ นี่แต่ว่ามีรถมีร่างพี่น้องเลยเดิกดื่นพากันไป,นนปมันบ่มีรถมีร่างนะพราแห้งเฮยลำบากมีลูกหน่อยนะพอมันชุกเซินประธาน,นกายกพัชเปิดให้ไปย้ายสี่มากระนอนห้องมอสโรตี้พ โอ้วยลูกเลยที่มันจะดุเป็นไอ้ลูกไปห้องหมอนี่สะก่อนพี่น้องลูกไปชุกชลาดในสะก่อนเสียงหายใจ ท่านเป็นหลังเห่นเจ้กมันเอียังต้องไป่านประสาแล้วลง oh. พักเสียหายใจพี่นนองอืม ก็ว่าอย่างไรนี่แหละกันเจียบกันเป็นเลยว,ว่าวเป็นผ่านภาษานั่น tôi xếp bye bye. Ừ, bye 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 bye. Uh, không muốn bye bây xe bây bye bây bây giờ sưu thang bây cả đêm ái bây giờ sưu tang kể cả đêm ái bây giờ sưu tang bây giờ sưu cho bây bây giờ ไปได้ยามเลยสวยด้วยมอส่วยด้วย,ม,วย,วยมาสุขสราที่ใกล้เคียงสะก,ก่อนพี่้องไปได้างามมากไปหาอื่นหาเขาก่อนเ้อ ภาพมาตอนพากันกระบแเราได้พี่น้องเลยไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งร้ายเนาะส่วนในโรงพยาบาลกัด <c oughs> เกียงใจคุณหมอเพิ่นก็เลยบอ่ได้ถ่ายร้ายนาทีมาอบพี่น้องเลย <c oughs> โอ๊บปลอดภาวะที่ขเขาพิมพ์แหลกไหมมนอะ <c oughs> บักแหมที่ห็นเกิดอ่ะ <c oughs> นั่นเหาอพวกิน มันบอกกินแล้วจะไห้มันกินใช่อ,อยากกินเนาะโอ้สัพอชิกะโนมห่อ,อหนึ่งก็ตีตะเล็บหมูอ,อันตัวพามันกินกว๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันอยากกินกว๋วยเตี๋ยวนื่หงจังปาอืมเวสปอร์มาซาดน่อยท่านโอ้ยพี่ดาวเอ้ยใกล้ๆจะได้มาขอนอนอยู่ห้องมอแล้วแหละอืมจะเป็นแบบสิ <c oughs> เป็นดูเป็นดันอะไรกันสิมาคอ,อนอนอยู่ห้องมออลไรได้บ้านนี้สิบมมาเฮือนเมื่อซ่านอลไรได้บ้านนี้เศร้าเฮื่อนพญายดูอยู่ขอนอนเฮื่อนพญายดูนี่รูจะไข่ห้องมอผ่านประสาหนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึงเมื่อแล้วบ้านนี้รออยู่บ,บม่มา ลงลงลนไน่อออวก็คน้อยหนึ่งก็ยังดีแล้วเราเปิดชุดเปิดย่งกระจกกระดิหวอ้ามันถามความขิดบ่อยเลยเฮ้ย่าดเจ้าก็ดีชิ่งนั่งนี่ใช่ก็มันยานเ้ยได้สะผ่านประสาอะไเงินผ่านชเวไหนอม ก็นำนำบน้ำก็อยากหะนอนเจ้า <c oughs> ตบปากตัวเองร้อยครั้งเดี๋ยวนี้มันผ่านเชเวิตเลยคุณฮะเอากระจกลงอยู่อันนี้มันผ่านประสากเอา,อาขอาึ้นในขวในน้อยนึงชีวิตติดคุณหมอบมดไปแสนกว่าบาทพี่น้องเลยมาหาหมอหน่อยหนึ่ง เซนกีไปเอาเซนแต่ว <c oughs> ่าแซนสิบห้าพันเป็นโอ๊บแล้วก็เอายาเมื่อจะจิตยาตอนนี้ชั่วโมง จะสี่ทีกเลยิากันบอกใครเมื่ออื่นก็จะชิบไปทางไหนอีกแล้วขออย่างพู้เล่าวเวียดพู้แล้วขออยากไปกันขอคิดว่ามันเป็นนะขออยากพาพวกหมอตัวใหม่นะตัวเขาจะเปิดใหม่ทางผุดนะถ้ามอนเอาไปกินบุฟเฟ่นนะเขาว่า บริการดีขายยงขายยากับบ่แพงคือว่าแล้วมันถือห้หงมอได้กับหยูยห้องมอนันเนาะจนจนจน,จนว่างแผนมาอย่างดีเลยพี่น้องเลยความาลุหมักมอแหงจนมีการว่างแผนไว้ว่ะสิไปห้งมอตัวน,นั้นก่อนตอนอัวนี้ก่อน,นเป็นอีกบ่ได้มันยาถือคะนะมีเงินเงินไปสื้อ,อเพื่อน มันไม่ตลกเลยเวลาลูกเก็บลูกเป็นทั้งทั้งยานมันบ่เศร้ากับป้านิ่งทั้งยานแพะเชียข่ายมข่ายาแพงกับป้านั่น,พ,าาพ,น,นพี่น้องเลยเวลาที่มันเป็นมันบ่ตลกเลยอย่างหัวไปสีซือเห็นหัวน่ะบ่มันจะเหลืองตลกแต่พี่น้องหัวไปสีซือหัวไปเพราะมันบ่บ่โศกบ่เสาบ่าเงา ตลกจะเสนะียเนาะไปหงหมอมี่พปอแเลือกตลกต้นเลือกที่โศกเศร้าต่อนนแม่ยัางไม่ใช่ฮอนนั่นอ่ะกว่าฮอนนีคุแหลน่ะฮอนน่ะนี่ยังโอ้ขาวเก่าจะไปสี จอดไว้อย right? in ู่นี่มุด้กขาตลางบ่เป็นยังมือเป็นอเศร้าบ่ต๊กระดี่แล้วมันล่างหลดเลยหลดมาเอาเข่านะมันนอนหูเหมือนนะมันอยากมามันมาหรอไดหมันมีเข่าทั้ง่างนะยัง พ่อก็มาแล้วอบแล้วแล้วก็เอาอยมยามากินแล้วมันบอกเศร้าหมืออื่นกับไปไหมววอืม บ้านของเขามีแต่ผ้ากันมวนบ้านเท่าสวนไปแต่โรงบ้าน อูอ้ไม่ขนุนมาแต่ใช่ย้ายแล้จะมาเข่าเสือขอ่อยขอึเขามากินยาผักผ่อ Ngoại xem cho bọt xem bó xem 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 ui, nị là Màu mình chắc ăn ra nè Màu xả hả? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ